คนลายมือกากบาท คำพูดศักดิ์สิทธิ์ พลังแห่งวาจาไม่ธรรมดา บนเส้นลายมือของมนุษย์ มีความลี้ลับที่เก็บซ่อนพลังแห่งดวงชะตาเอาไว้ บางคนเกิดมามีเพียงเส้นชีวิต เส้นใจ เส้นสมองธรรมดา แต่บางคนกลับมีลายเส้นพิเศษที่ไม่ใช่ใครจะมีกันง่ายๆ นั่นคือลายมือกากบาท ที่มักปรากฏอยู่กลางฝ่ามือ เปรียบประหนึ่งเป็นตราประทับของสวรรค์ เป็นสัญลักษณ์บอกถึงคนที่ไม่ธรรมดา คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักถูกกล่าวขานว่าเป็นผู้มีบุญเก่าติดตัวมาจากชาติภพก่อน ไม่ว่าจะทำสิ่งใด ก็มักมีแสงบุญคอยอบอุ้ง เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแล หนึ่งในคุณสมบัติพิเศษที่โดดเด่นของคนกลุ่มนี้คือ พลังแห่งคำพูด คำที่พูดออกมามีอำนาจ มีน้ำหนัก สามารถเปลี่ยนชีวิตตนเองและผู้อื่นได้ วาจาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในตำราดูลายมือโบราณกล่าวไว้ว่า คนที่มีกากบาทในมือคือผู้ที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ คำพูดเปรียบเสมือนคาถา พูดสิ่งดี สิ่งดีก็จะเกิดขึ้น พูดสิ่งร้าย สิ่งร้ายก็จะตามมา พลังนี้ไม่ใช่ของเล่น หากผู้มีลายกากบาทรู้จักควบคุมวาจาให้ดี วาจานั้นจะกลายเป็นกุญแจทอง เปิดประตูสู่ความร่ำรวย คำพูดของพวกเขามีเสน่ห์ ฟังแล้วจับใจ ชวนให้เชื่อถือ เหมาะกับการเจรจา ค้าขาย พูดโน้มน้าว พูดแล้วมีคนคล้อยตามง่ายๆ จึงไม่น่าแปลกที่คนกลุ่มนี้ หากใช้คำพูดในทางสร้างสรรค์ ก็มักประสบความสำเร็จร่ำรวยเร็ว วาจาพารวย วาจานำโชค มีคำโบราณว่า มีปากก็เหมือนมีพร สำหรับคนลายมือกากบาทยิ่งเป็นจริง พวกเขามักมีวาจาพาโชค ไม่ว่าจะพูดค้าขาย เจรจาสัญญา หรือแม้แต่พูดเล่นๆ ก็อาจกลายเป็นจริงได้ มีเรื่องเล่าจากพ่อค้าโบราณที่มีลายกากบาทเล่าว่า เขาเพียงเอ่ยปากชมสินค้าตนเองด้วยใจจริง พูดคำซื่อๆ ไม่เสแสร้ง ลูกค้าก็หลั่งไหลเข้ามาซื้อราวกับถูกสะกด คำพูดนั้นไม่ใช่แค่คำขาย แต่เป็นพลังแห่งบุญและความจริงใจที่แผ่ออกไป เมื่อคนกากบาทรู้จักใช้ปากพูดคำมงคลในทุกวัน วาจานั้นจะดึงดูดเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนมีปากเป็นขุมทรัพย์ ไม่ใช่คนธรรมดา ผู้ที่มีลายกากบาท มักไม่ใช่คนสามัญทั่วไป ดวงชะตาของพวกเขาเต็มไปด้วยบททดสอบหนัก แต่ก็มักมีทางออกเสมอ เหมือนถูกกำหนดให้เป็นผู้นำ ผู้มีวิชา หรือผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองและผู้อื่นได้ พลังที่ทำให้ต่างจากคนทั่วไปคือ พลังวาจา เพราะคำพูดคือการสร้างกรรม คำพูดที่ออกมาจากปากพวกเขามักสำลิดผลเร็วมากกว่าคนทั่วไป หากอธิษฐานขอสิ่งใด ก็มีแนวโน้มจะเป็นจริงเร็วกว่าคนอื่น เพราะดวงวาจามีบุญหนุนหลัง คำพูดที่ห้ามใช้ เพราะวาจาศักดิ์สิทธิ์จึงต้องระวัง หากพูดคำไม่ดีออกไป สิ่งนั้นก็อาจย้อนกลับคืนมาทันที มีหลายคนที่มีลายกากบาท แต่ชีวิตไม่รุ่งเรืองเพราะชอบพูดคำหยาบ พูดดูถูกผู้อื่น สุดท้ายความศักดิ์สิทธิ์ของวาจาก็กลายเป็นดาบสองคม ทำลายตนเอง ตำราหลายเล่มเตือนว่า คนลายมือกากบาทต้องห้ามพูดคำรบเช่น จน ไม่มีทาง ทำไม่ได้ เพราะเป็นการปิดประตูโชคทันที
เคล็ดลับใช้วาจาพารวย เริ่มวันด้วยคำมงคล ตื่นเช้ามาควรเอ่ยคำอธิษฐานหรือคำพูดดีๆ เช่น วันนี้เป็นวันที่ฉันจะได้โชคเพื่อเปิดทางบุญ พูดด้วยความจริงใจ คำที่ออกจากใจบริสุทธิ์จะทรงพลังที่สุด ใช้คำเรียกเงิน คนลายมือกากบาทควรพูดคำเช่น เงินทองไหลมา ลูกค้าหลั่งไหล โชคลาภเข้ามา เป็นประจำ หลีกเลี่ยงการนินทา คำพูดที่ทำร้ายผู้อื่นจะทำลายพลังศักดิ์สิทธิ์ของวาจา กล่าวขอบคุณเสมอ คำว่าขอบคุณคือพลังดึงดูดสิ่งดี ตัวอย่างเรื่องเล่าขลัง มีชายผู้หนึ่งทำอาชีพค้าขายเสื้อผ้า เขามีกากบาทกลางมือ ช่วงแรกๆ การค้าขายยังไม่ดีนัก แต่เมื่อได้ฟังคำสอนจากครูบาอาจารย์ว่า เจ้ามีปากพารวย แต่เจ้ายังใช้ไม่ถูกทาง เขาจึงเปลี่ยนวิธีพูด จากที่เคยบ่นว่า ขายไม่ได้เลย กลายเป็นพูดทุกวันว่า วันนี้ขายดีแน่ๆ ลูกค้าต้องมา ไม่กี่สัปดาห์ถัดมา ร้านของเขากลับพลิกจากซบเซามีลูกค้าแน่นขนาด และเมื่อเขาพูดคำว่าขอบคุณลูกค้า คำพูดนั้นก็ทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำอีกครั้ง ชีวิตเขาจึงพลิกจากความจนกลายเป็นเศรษฐีในเวลาไม่กี่ปี ปากคือพรหมลิขิตสำหรับคนลายมือกากบาท ปากไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสาร แต่คือพรหมลิขิต เป็นประตูเปิดทางบุญ หากรู้จักพูดดี พูดถูกทาง ปากจะกลายเป็นเหมือนเครื่องรางพกติดตัว ไม่ต้องพึ่งพาของขลังใดๆเลย ดังนั้น ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ควรตระหนักว่า คุณไม่ใช่คนธรรมดา คำพูดของคุณคืออาวุธ และพรอันศักดิ์สิทธิ์ หากใช้คำพูดให้ถูกต้อง วาจานั้นจะพาคุณไปสู่ความร่ำรวย ความสุข และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
คำพูดของผู้ที่มีกากบาทกลางมือ ไม่ใช่เพียงถ้อยคำธรรมดา แต่เปรียบเสมือนมนต์คาถาที่มีพลังแฝงอยู่ ทุกคำที่เปล่งออกมาเหมือนเป็นการสั่นสะเทือนชะตาฟ้า พลังวาจาจึงสามารถดึงดูดโชคลาภเงินทอง หรือแม้แต่พลิกชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ หากพูดคำดีๆ จะเสริมบุญ เสริมโชค ดึงดูดความสำเร็จเข้ามา หากเผลอพูดคำลบ คำหยาบ จะเป็นดั่งดาบสองคมที่ย้อนทำร้ายตนเอง ปากพารวย วาจาพาโชค โบราณว่ามีปากเป็นเอกชี้ทางสวรรค์ สำหรับคนกากบาทคำนี้เป็นจริงที่สุด ค้าขาย พูดเพียงเอ่ยชมสินค้า ลูกค้าก็เชื่อและอุดหนุน เจรจาธุรกิจ เสียงพูดของเขามีแรงดึงดูด จนคู่สนทนาอยากทำตาม การอธิษฐาน เพียงตั้งใจและเปล่งคำขอออกมา ก็เหมือนมีฟ้าดินรับรู้ คนที่มีลายกากบาทจึงถูกมองว่าไม่ใช่คนธรรมดา เพราะคำพูดของพวกเขาสำฤทธิ์ผลเร็วผิดปกติ กล่าวคำอวยพรให้ใคร มักเป็นจริง กล่าวคำทำนายสิ่งใดก็มักเกิดขึ้น กล่าวคำตั้งมั่นกับตนเอง สิ่งนั้นก็จะปรากฏในชีวิต เคล็ดลับการใช้วาจาศักดิ์สิทธิ์ เริ่มเช้าวันใหม่ ด้วยถ้อยคำมงคล เช่น วันนี้เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามา พูดคำจริงใจ วาจาที่ออกจากใจสะอาดจะทรงพลังที่สุด หลีกเลี่ยงคำลบ เช่น จน ทำไม่ได้ เพราะจะปิดประตูโชคทันที กล่าวคำขอบคุณเสมอ เพราะคำว่าขอบคุณ คือวาจาที่ดึงดูดบุญกุศล อธิษฐานก่อนนอน ให้พูดคำตั้งมั่นเช่น พรุ่งนี้ขอให้พบความสำเร็จ มีหญิงผู้หนึ่งที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เธอเคยค้าขายล้มเหลว ชีวิตเต็มไปด้วยหนี้สิน จนกระทั่งได้ครูบาอาจารย์สอนว่า เจ้ามีวาจาศักดิ์สิทธิ์ แต่เจ้าพูดคำลบจนพลังเสื่อม เธอจึงเริ่มเปลี่ยนวาจาใหม่ ทุกเช้าพูดว่า วันนี้จะขายดี ทุกคืนพูดว่า ขอบคุณในทุกความสำเร็จ ไม่กี่เดือนต่อมา ร้านของเธอกลายเป็นร้านขายดีอันดับต้นๆของตลาด ลูกค้าติดใจทั้งสินค้าและคำพูดที่มีพลังของเธอ ชีวิตพลิกจากหนี้สินสู่ความมั่งคั่ง หากคุณคือผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จงจำไว้ว่า คุณคือผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ คำพูดคือพรหมลิขิต หากใช้ให้ถูกต้อง วาจาจะพาคุณไปร่ำรวย มีชื่อเสียง และได้รับความเมตตาจากฟ้าและผู้คน